สวัสดีค่ะ ก็นานแล้วเนาะไม่ได้ลงคลิป ก็ไม่รู้จะลงอะไรนะคะ หลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่บ้านใหม่เนาะ เออ เราก็ไม่มีเนื้อที่ปลูกผักปลูกดอกไม้ ก็พอดีวันนี้ไปบ้านเพื่อนมานะคะ เขาชวนไปกินหมูกระทะ ก็ไปเห็นดอกไม้ที่บ้านเขา ก็ไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไร สีสวยมากเลยดูสิเพื่อนๆ มันเป็นสีชมพูอ่อนแล้วก็เข้มแบบสีบานเย็นเนาะ บางทีมันก็มองเหมือนเป็นรูปหัวใจนะอีตรงสีเข้มๆนะสังเกตดู ก็ลืมถามเพื่อนเนาะว่าชื่อดอกอะไร เขาก็ไปซื้อมาจากร้านใกล้ๆบ้านเนี่ย ร้านที่เราเคยชอบซื้อเนาะ เขาจะมีดอกไม้สวยๆเยอะมาก เขาก็ซื้อมาแล้วเขาก็เอามาแขวนไว้เฉยๆ โดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเนาะ แค่รดน้ำเอง ดอกเต็มเลย แล้วอันนี้ก็อีกกระถางหนึ่ง เขามีสองกระถางนะคะ เขาก็เอาแขวนไว้เนาะ ที่เอ่อหลังบ้านเขา อันเนี้ยสีสวยแป๊ดเลยเนาะ เป็นสองสีสวยมาก คล้ายๆกับที่อังกฤษอะ เขาจะชอบผสมสีใส่กันแบบเนี้ย ที่อังกฤษอะดอกไม้สวยมาก อันนี้เขาก็เป็นสองสามสีเนาะ แล้วก็เป็นพุ่มเหมือนอันแรกนะ เขาก็แขวนไว้แต่ว่ามันเอ่อมันดอกมันเริ่มเหี่ยวเฉามั่งเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สวยงาม จำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเขาชื่ออะไร ดูสิ ชอบอันเนี้ยสองต้นนี้มากเลยที่เขาแขวนเอาไว้อะ สีสวยมาก แล้วก็เนาะ เราคนไทยอะก็จะ